Binance นะครับจะทำการปั๊ม SHIBA INU ในระยะสั้นหรือไม่ ข้อมูลนี้มีความเป็นไปได้นะครับ ในเฉพาะเดือนธันวาคมนี้เห็น Binance มีการทำธุรกรรม SHIBA INU หลายครั้ง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของชิบะด้วยกันนะครับ ก็มีส่วนที่น่าสนใจประมาณ 2 part นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการโอนธุรกรรมของ Binance นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวของ partner ต่างๆนะครับ เรามาพูดถึง Binance กันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าทาง Binance เนี่ยก็ได้เดินเครื่องชิบะเต็มที่นะครับ ช่วงนี้น่าจะมีการทำกำไรรอบสั้นๆนะครับ ที่อยู่ประมาณ 0.4 ตัวเนี่ย อันดับต้นๆนะครับ 1,000 หรือ 2,000 ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ใครเล่นสั้นก็เล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้องรอหลังจากปีใหม่ละนะครับ ในเรื่องของ Bitcoin นะครับ นักลงทุนรายใหญ่เขาไม่น่าจะเข้ามาลงทุน อันนี้ก็เป็นข้อมูลได้รับจาก Etherscan นะครับ และโพสต์บน Twitter ของ @shippay นะครับ Shiba Pay Handle ก็แสดงให้เห็นว่าภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ วาฬก็มีการส่งโทเค็นชิบะลงไปในกระดานแลกเปลี่ยนของ Binance ก็มีการตรวจพบธุรกรรมขนาดใหญ่ 4 รายการนะครับ แล้วก็ขยับยอดรวมเนี่ยประมาณ 800,000 ล้านชิบะนะครับ ฉะนั้นรายละเอียดได้ระบุไว้ใน Etherscan และธุรกรรมเหล่านี้นะครับ เกิดขึ้นหลังจาก CEO หรือของ Binance หรือชางเพิงเจานะครับ หรือ CC ก็ทวิตว่าสถานการณ์ตอนนี้มีการถอนเงินจำนวนมากจาก Binance Wallet นะครับ มีความเสถียรไม่มากก็น้อย และเงินฝากเริ่มกลับมาที่ Binance Wallet อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ 750,000 ล้านชิบะนะครับกำลังเคลื่อนไหว ฉะนั้นปาวานกำลังจะทำอะไรเราก็ไม่รู้นะครับ แต่เราพอบอกได้นะครับ ว่าก่อนสิ้นปีนี้ชิบะอาจจะมีการขยับที่ราคาหนึ่งนะครับ น่าจะไม่เยอะแหละนะครับ เขาก็น่าจะออกจากตลาดไปเพราะว่าสถานการณ์ของคริสต์มาสด้วยแล้วก็ปีใหม่นะครับ คนก็ไม่ค่อยมาลงทุนกัน เอาละข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เรื่องของ Binance เดี๋ยวเราไปฟังข่าวที่ 2 กัน ข่าวที่2นะครับ ก็เป็นลูกค้า STC นะครับ Brashland ก็สามารถชำระค่าโทรศัพท์ได้โดยใช้ชิบะแล้วนะครับ ลูกค้าของ STC Brashland นะครับ สามารถชำระค่าเงินชิบะได้นะครับ ผ่านช่องทางของ บริษัทของ STC Bahrain นั่นเอง ฉะนั้นช่องทางการชำระเงินอันนี้มาจาก Binance Pay กับ EasyPay นะครับ ผู้ให้บริการการชำระเงินชั้นนำของบาห์เรนนะครับทำให้ลูกค้า STC สามารถชำระ SHIBA INU ได้นะครับ ฉะนั้นการพัฒนาดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากความต้องการของคริปโตเคอเรนซีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในแดนตะวันออกกลางนะครับ ฉะนั้น STC Bahrain ได้กลายเป็นผู้บริโภคคมนาคมนะครับรายแรกในบาห์เรนที่ขยายตัวเลือกการชำระเงินความร่วมมือเพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับการชำระเงินด้วยการเข้ารหัสลับนะครับ โดยใช้งานเนี่ยที่ง่ายนะครับแล้วก็รวดสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ อันนี้ก็มีการโพสต์ไว้ใน Binance นะครับวันที่ 14 ธันวาคมปี 2022 โดยความร่วมมือกับ EasyPay นะครับก็ทำให้ STC นะครับได้กลายเป็นผู้ให้บริการคมนาคมรายแรก ในบาห์เรนที่สามารถชำระเงินด้วยคริปโตได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าว แล้วก็หลังจากข่าวนี้ก็มี 2 ท่านนะครับที่ออกมาตอบสนองคือ เนซา บานาบีลานะ CEO ของ STC Bahrain นะครับแล้วก็ ทามิมนะครับออโมซาวินะครับผู้จัดการทั่วไปของ Binance Bahrain ก็ยอมรับ STC Bahrain นะครับเป็นนวัตกรรมนั่นเองนะครับเกี่ยวกับพวกเว็บ 3.0 โดยเฉพาะ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ Binance Pay ก็ให้บริการทั้ง Bitcoin Dogecoin Cardano Polygon นะครับ XRP และอื่นๆด้วยรวมถึง Shiba นะครับก็ เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ Binance แล้วนะครับนี่ก็เป็นเหตุที่ ในช่วงนี้ทำให้มีธุรกรรมเข้ามาเพิ่มนะครับและผมก็เชื่อว่า Binance เนี่ย เขาน่าจะ จำกัดเนาะในกลุ่มของ โซนของประเทศของตัวเองนะครับในฝั่งของตะวันออกกลางนะครับอีกหน่อยเนี่ยนะครับน่าจะ เห็นการเปลี่ยนแปลงของคริปโตเคอเรนซีนะครับเพราะว่า เราก็จะเห็นนะครับว่าโซนนะครับหรือว่า ฝั่งของตัวเองนะครับเกี่ยวกับเครือข่ายนะ Binance ก็จะอยู่ทาง ตะวันออกกลางโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ทางอเมริกาจะเป็น Ethereum นะครับแล้วก็ในโซนอื่นๆเราก็ต้องดูด้วยกันนะครับในตลาดคริปโตหรือการบริการที่ขยายใหญ่มากขึ้นจะเป็นเช่นไรนะครับเราก็ต้องติดตาม ในข่าวต่อๆไปนะครับแล้วก็ในปีต่อๆไปด้วยอ่ะมาในข่าวที่3ด้วยกัน เป็นบริการเว็บ hosting นะครับ5อันดับแรกที่ยอมรับ SHIBA INU นั่นเองนะครับซึ่งเป็น เว็บทั้ง5นะครับแห่งนี้ยอมรับ SHIBA INU นั่นเอง เมื่อเร็วในนี้นะครับ SHIBA INU ได้กลายเป็นเหรียญนะครับที่ยอมรับการชำระเงินอย่างแพร่หลายโดยเฉพาะพวกสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่าเป็นพวกไฟฟ้าเป็นพวกสินค้าต่างๆนะครับรูปแบบการชำระเงินก็ มีหลายตัวนะครับ แต่ที่ดังๆที่สุดก็น่าจะเป็นพวก BitPay พวก Now Payment แล้วก็ Binance นะครับเป็นหลัก แต่วันนี้นะครับ BitPay เนี่ยได้เป็น partner กับ Web Hosting นะครับ ซึ่ง BitPay เนี่ยก็น่าจะมีหลักๆคือ Bitcoin กับ Ethereum แหละนะครับ ในการบริการ เหรียญนะครับ เกี่ยวกับ Cryptocurrency ก็มีหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นNamecheap นะครับ เปิดตัวในปี 2543 นะครับ ก็เป็นผู้จดทะเบียนโดเมนที่ได้รับการยอมรับจาก ICANN นะครับ ซึ่งให้บริการเว็บโฮสติ้งนะครับ จริงๆมันก็มี 5 แหล่งแหละ และสำนักงานของบริษัทตั้งอยู่ในลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ Namecheap นะครับ ซึ่งผู้ใช้ลงทะเบียนแล้วกว่า 11 ล้านรายนะครับ มีโดเมนประมาณ 17 ล้านโดเมนทั่วโลกนะครับ ไปองค์กรที่ 2 กันชื่อ Altus Host นะครับ ผมอาจจะสะกดไม่ถูกนะ ลองไปหาอ่านใน Crypto News ได้นะครับ Altus Host เป็นบริษัทโฮลดิ้งนะครับ ในทวีปยุโรปเปิดปีประมาณปี 2008 นะครับ บริการอย่าง ของบริษัทรวมถึงการจดทะเบียน โดเมนนะครับ และโฮสติ้งของสวิตเซอร์แลนด์ บัลแกเรีย เนเธอร์แลนด์ เซอร์เบีย และสวีเดนนะครับ อีกอันนึงคือ Wall เนี่ยก่อตั้งในปี 2557 นะครับ แล้วก็บริการสภาพแวดล้อมการประมวลผลแบบคลาวด์นะครับ ได้มาตรฐาน และก็เชื่อถือได้นะครับ ในเขตการให้บริการนั่นเอง และมีประสิทธิภาพสูงแก่ผู้ใช้ บริษัทตั้งเป้าที่เสริมศักยภาพให้กับธุรกิจ และนักพัฒนาด้วยการลดความซับซ้อนของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของแพลตฟอร์มคลาวด์ชั้นสูง หรือมีการกล่าวขวัญว่า Wall นะครับ ตั้งอยู่จุดยุทธศาสตร์ในศูนย์ข้อมูล 28 แห่งทั่วโลก แห่งที่ 3 นะครับ ชื่อ HostKey นะครับ HostKey B.V. นะครับ เป็นบริษัทที่ให้บริการ ทางด้าน Hosting บริการเกี่ยวกับเว็บเฉพาะต่างๆ แก่ลูกค้าตั้งแต่การเลือกระดับเริ่มต้นไปจนถึงเซิร์ฟเวอร์ GPU นะครับ ประสิทธิภาพสูงบริษัทให้บริการโซลูชันแบบคลาวด์ส่วนตัวของบุคคลนะครับ ต่อมาก็เป็นกันดีนะครับ กันดีก็ได้รับจดทะเบียนชื่อโดเมนนะครับ ผู้ให้บริการรับรองอีเมลและ SSL นะครับ และก็ โฮสต์เว็บที่มีเป้าหมายเพื่อทุกคนนะครับ เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ โดยไม่คำนึงถึงความรู้ทางด้านเทคโนโลยีของกันดี อยู่ที่ในบริการให้บริการเว็บมากกว่า 20 ปี มันยังคงอบอุ่นหัวใจอยู่ ผู้ใช้ด้วยการบริการโฮสติ้งนะครับ ที่มีคุณภาพและมืออาชีพ และความปลอดภัย BitPay ตอนนี้ก็ให้บริการหลายอย่างนะครับ ทั้งแอป ทั้งบัตรนะครับ แล้วก็ในส่วนต่างๆด้วยนะครับ พวกบัตรเติมเงิน บัตรเดบิต บัตรเครดิต อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีหลายส่วนนะครับ ก็ลองติดตามดูเอาละกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ เพราะผมก็เชื่อว่า ทาง ชิบะนะครับเขาก็น่าจะมี partner เพิ่ม ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปติดตามในข่าวต่อๆไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราก็มีกลุ่มชิบะนะครับเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่าชิบะนะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนใจหารายได้เสริม AF Gaming เป็นแพลตฟอร์ม DeFi ตัวหนึ่ง ที่ใช้ ในการฝากเงินต้น ได้ดอกเบี้ยและเป็นเหรียญในการเก็งกำไร สามารถหาลิงก์ได้ใต้คลิปนี้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ รวมถึงกลุ่ม LINE ที่จะเข้าไป ฝากในแพลตฟอร์มของ AF Gaming รายละเอียดสามารถเข้าไปพูดคุยกันใน LINE ได้เลย ถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำที่ น่าดูเหมือนกัน เก็บไว้สักนิดหน่อยก็ไม่ได้เสียหายอะไร หรือจะเข้าไปฝากเงินก็สามารถจะทำได้ เอาดอกเบี้ย ก็ทำได้เหมือนกัน ก็มีหลายธุรกิจ ซึ่งเหรียญตัวนี้อยู่ในเชนของ BSC มีการจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย